นานามอเตอร์รถยนต์มือสองคุณภาพดีมีใบการันตีคุณภาพ 5 ดาว รับประกันได้เลยค่ะว่ารถทางร้านเราไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้มาอย่างแน่นอน เพราะรถทางร้านเรามีการตรวจสภาพรถจากบริษัทกูอินสเปคชั่นและ Apple Auction และรถทางร้านเรามีให้เลือกมากกว่า 100 คันทั้งรถเก๋งรถกระบะหรือรถสายครอบครัวเราก็มีนะคะ และรถเก๋งเรามีให้เลือกทั้งแบรนด์โตโยต้าฮอนด้ามาด้าและนิสสันผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,200 บาท ส่วนกระบะเราก็มีให้เลือกทั้งกระบะตอนเดียวแบบเดิม กระบะตอนเดียวเสริมตู้หรือว่าจะเป็นกระบะ smart cab กระบะ4ประตู แล้วก็มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,100 บาท รถเก๋งไซส์ครอบครัวแล้วก็มีให้เลือกชมมากมายผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,800 บาท และสำหรับค่างวดที่แจ้งไปนะคะ เป็นค่างวดคงที่ตลอดสัญญา ย้ำว่าตลอดสัญญาไม่มีบวกเพิ่มปีหลังๆแน่นอนค่ะ และออกรถกับทางร้านเราออกรถเพียง0 บาท ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำและเอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะ และยังไม่พอแถมฟรีประกันภัย ภาษีพรบและยังมีรับประกันหลังการขายให้อีก 3 เดือนค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ก่อนปล่อยรถเราก็จะนำรถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่เปลี่ยนแบตลูกใหม่ให้พร้อมเช็คช่วงล่างถ่วงล้อให้เรียบร้อย และยังเติมน้ำมันให้อีก 1,000 บาท พร้อมค่านำพาอีก 5,000 บาท บอกเลยว่าออกรถกับเรานานามอเตอร์มีแต่คุ้มกับคุ้มค่ะ และสำหรับใครที่สนใจโทรมาที่เบอร์ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าทักเข้ามาที่เพจนานามอเตอร์รถยนต์มือสองคุณภาพดีหนองคายได้เลยค่ะ